ช่วยลูกพี่ก่อนนะ
ไม่เลย
ไม่ไม่เออ พักแล้วนะ โอ้
แปด แปดแล้วก็ เก้า
ตอนนี้เราก็ฮอดทางเข้าสิไปเมืองคำแล้ว เมืองหลวง
ก็มาเองกันไป
เออ โอ้มันก็
ก็ได้กินดิบก็ได้
กินดิบก็ได้เด้ เอาเดี๋ยวเรามาซิมไปก่อน โอ้บ่ได้เอารถบ่ได้เอาไปเอาได้บ่โลบ่โลแพงไหน ว่าเขาเอาแล้วอืม สุดยอดสุดยอด ไปได้ห้าหกแปลงไม่เยอะไม่เยอะ ทำผักน้ำไม่เยอะครับ อันนี้นะครับผักน้ำสดๆจาก
สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาแล้วครับ วันนี้ผมก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในที่แขวงเชียงขวางประเทศลาวครับผม โดยวันนี้ครับผมจะเดินทางไปยังเมืองคำครับ เมืองเชียงคำนั่นเองครับ แต่ก่อนนะเขาเรียกว่าเมืองเชียงคำ แต่ตอนนี้เรียกว่าเมืองคำเฉยๆครับ เชียงก็แปลว่าเมืองนั่นเองครับผม ซึ่งที่เมืองเชียงคำครับหรือว่าเมืองคำแห่งนี้ครับ แต่ก่อนครับน่าจะมีทองเยอะก็เลยเรียกว่าเมืองคำเมืองคำวาสันตัว วันนี้ครับผมก็จะเดินทางไปผ่านจุดที่เรียกว่าต้องแวะครับนั่นคือจุดชมผักน้ำครับหรือว่าผักสะระนันครับที่นี่คนที่นี่เขาเรียกกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปแวะชมครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับผักน้ำหรือว่าผักสะระนันนั่นเองครับผมโดยครับทุ่งกว้างๆครับ เดินมาเดินทางมาครับใครผ่านมาครับก่อนจะถึงเมืองคำสักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลครับก็จะเจอป้ายตรงนี้ครับจะเห็นเขาทำ สวนผักน้ำหรือว่าไร่ผักน้ำตรงนี้ครับแวะชมได้เลยจ้า
ยินดีต้อนรับสู่เมืองคำ สบายดี อันนี้เขาเอิ้นบ้านอย่างอยู่นะ
ฮะ
อยู่แถวนี้เขาเอิ้นบ้านอย่างเหรอ
เที่ยวนี้น่ะ
เออ
บ่แม่นบ้าน
เออ
เนี่ยนะเฮ็ดนะ
ให้ก็ แม่หลา
ซับเบอร์
ทับเบิก
เออ
อ๋อนี่อย่างเปิดภาคอย่างนะ
พระสารนัน
ฮะ ฮะ
พระสารนัน
ผักสลัดนั้น
อ่ะ
ผักสลัดนั้น
เออ
โอ้ เอ็นโอ้เข้าไปกินกับอย่างนะ
ก็กินเผอก็
กินเฟอร์ก็ได้เนาะเฟอร์ข้าวเปียก
เออกินเผอก็ได้
ผักสลัดนั้น
เออ
โอ้ อีมีซื้ออย่างหนึ่งบ่เขาเอิ้นว่าอย่าง
ฮะ
เขามีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอย่างเหรอหรือเรียกอย่างเดียว ผักสลัดนันนะดิ โอ้อันนี้เขาปลูกกันตรงนี้ป่ะ
เออ
โอ้ผักสลัดนันเขาปลูกกันตรงนี้ อันนี้กำลังปลูกกันอยู่ป่ะหรือว่าเฮ็ดนา อ่าเดี๋ยวออกไปเบิ่งอีกหน่อยก่อน ตอนนี้เราก็ฮอดทางเข้าสิไปเมืองคำแล้ว อันนี้เขาบอกว่ามี น้ำพุร้อนด้วยครับเมืองคำเมืองเฮี้ยม เดี๋ยวเราสิไปตรงนี้ก็เขาบอกว่าเป็นแหล่งผักปลูกผักสาระนันแม่นบ่ ผักสาระนัน โอ้ยนี่ ค่ายเท่าใดนะค่ายยังไง
ขายถุงหนึ่งซาวพัน
สาวพันโอ้บ่แพงเนาะแต่ผมรู้เขาจะไปกินกินบ่ ประมาณกินขนมบ่ ขนมบ่
บ่มักหนอง
ฮะ กินนมแท้นะเดี๋ยวเปิดนึงเดี๋ยวยางเล่นเปิดนึงก่อนเดี๋ยวมาให้ขนม นี่เราไป เบิ่งวิธีพวกวิธีเก็บก้อนละครับเนี่ย เราจะไปเบิ่งวิธีเก็บอันนี้ก็เป็นแปลงผัก สาระนันครับโอ้น้ำที่นี่ใส เย็น ผักสาระนัน อันนี้กำลัง โป่งยอดแล้ว ผักสาระนันเราครับเป็นจังไดเราไปเบิ่งกันจักหน่อย นี่แมงปอแมงปอโอ้แมงปอแดงเพียบเลย แมงปอแดงแมงปอแดง อันนี้ก็เป็นผักน้ำอันนี้ตัดแล้ว โอ้กำลังตัดกันอยู่เลย กำลังตัดกันอยู่เลย สบายดีเอ้ย สบายดี โอ้ อันนี้จากจากเดือนนักว่ายี่เก็บได้นะ ปลูกอะ
เดือนหนึ่ง
เดือนเดียวดิ เดือนเดียวก็เก็บได้ละ
นี่นะ
โอ้ ผักผักสาระนันเนาะ
นี่นะ มาไทยคือเคอแม่
ผักไทยฮะ
มาคือเคอแม่
มาคือคือเออบ่เห็นเนาะ
เออต่อไปคืองาม
เออเออ
ค่อยๆไปแต่ไม่ตกหนาว
ฮะ
เมียว่าค่อยๆในลุ่มขึ้นมา
เออ อันนี้ผักสาระนันเนาะ
อืม
แต่ไอคนอยู่วุ้นไอเห็นเขาเขาว่าเออผักน้ำ
น้ำ อืมพน้ำ
ผักน้ำก็ได้
อืมพน้ำก็ได้สระน้ำ
อ๋อสาระนันก็ได้
อืมแท้จริงมันสระน้ำนะ
อ๋อแท้จริงคือสาระนัน
อืม
จากเดือนนั้นถึงจะไอเดือนนึงปลูกเดือนนึงถึงจะเก็บได้กันปะ
ไม่ละพูดถึงตักแล้ววางดีๆนี่กับปุ้งขึ้นมาไหม
โอ้ตัดแล้วมันอีโป้งขึ้นมาไหมเลย
เออปุ้งคือตัวนี้แหละปุ้งคือตัวเบี้ยน้อยๆนะ
โอ้ปลูกทีเดียวคือได้อยู่ได้ยาวเลย
เออ เฮ็ดเทื่อหนึ่งเห็น
เออ
งั้น เฮ็ดประมาณปีหนึ่งแล้วครับปุ้งไหม
อ๋อปีนึงเราค่อยไถกบไหม
เออกลัวไหม
โอ้มันเอาในมันปลูกหรือว่าเอาปี
เอาอันเบี้ยน้อยๆคือนี่แหละ
อ๋อเอาเบี้ยน้อยๆมาแบ่งแบ่งเบี้ยปลูกเอา
เออแบ่งผู้คือคือต่อไปพุ่นละ
โอ้เป็นแปลงเป็นแปลงเป็นแปลงไป ไอ้อยู่พุ่นที่ไทยชื่อไทยอยู่พุ่นก็เฮ็ดคือกันเด้
อัน
เฮ็ดนะ
เฮ็ดนะ
โอ้เฮ็ดนะโอ้เจ้าเฮ็ดแค่จากแปลงนะสองสามแปลงนี่เหรอ
เอาเฮ็ดอันสี่
โนซีอันนี้อืม
ที่ว่าตัวนั้นยังตัวนี้ยังไม่ได้เฮ็ด
ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเทียอันนี้อันนี้ ปลูกต่างหากปลูกกันบ่
บ่
เป็นเบี้ยมัน
เอาอัน สิเก็บแล้วสิปลูกไหม
อ๋อที่เก็บแล้วที่ปลูกไหม
นั่นล่ะ
โอ้ ตัดแล้วไปส่งได้เนี่ย
อันคุณสวรรค์ก็ไปเมืองหลวง
โอ้ไปกับเมืองหลวง
ไปเวียงจันทน์ก็ไป
เออ โอ้มันก็ปงเร็วเนาะเดือนเดียวมันก็ปงขึ้นป่านนี้แล้วเนาะ
อืมเพราะที่เรามัน บ่อนเดียวกันนี่แหละ
อ่า
ผักตัวนี้นะ
อืม
บ่อนเดียวนี่
โดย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 
เพราะว่ามันบ่ถืออากาศกับบ่ถือน้ำมันนะ
อ่าอ่า
ผักนี้ถือน้ำ
เดี๋ยวมันต้องน้ำดีเนาะ
อืมตรงน้ำดีน้ำสะอาด
ต้องน้ำดีน้ำสะอาดมันถึงขึ้นได้
อืม
โอ้ผักสะระนันด้วยนะ อืม ให้มาจากไทย ผมมาจากไทยครับนี่ดูไกลๆไอ้เขาลีเบอร์นี่
ไกล สอนดีๆ
สอนดีๆนะโอ้งามเนาะ มันเป็นรสชาติทางไหนซิมจากอันได้ไอ้
เออได้ ดิดก็ได้กินดิดก็ได้
กินดิบก็ได้เด้
อืม
เอาเดี๋ยวเรามาซิมเบิ้งครับเป็นทางใดครับ เรามาซิมเบิ้งผักน้ำสดๆจากแปลงเลยนะโอ้
ไม่ไม่เลย
ไม่ไม่เออ อืม
มันก็มีกิน
มันมีรสชาติเนาะ
มีลูกสาวไหมตัวนี้ มันมีลูกสาว
เอา เอาขมหน่อยๆ มาจานหวานๆจะบอกมาฮอตใบแล้วขมหน่อยนึง
อืม อืมผมไม่
อืม
บุคคลไรมัน
เออบ่ขมหรอกินปลาล่ำปลาล่ำได้
เออมันขึ้นกับมันคือว่ามีลูกลูกสาวกินไหมนะ
อ่า เอา
นี่เขาไปเมืองหลวงนี่เขากินซินจือซินดา
กินซินด้านกับซินด้านมันปะเออเขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่
อืม ตัวนี้
อืมไอ้ยามยามหน้าแล้งมันตายบ่นะ
บ่
บ่ตายขอให้มีน้ำเถอะ
อืมมีน้ำ
ขอให้มีน้ำเนี่ยเรารับรองว่า
แต่ว่ายามแล้งอะบ่ค่อยงาม
อ่าเป็นยังไงเป็นอากาศนำสิ
มันอากาศมันร้อนนึง
อ๋ออันนี้มักแบบเย็นๆชื้นๆนะเนาะ
อืมมันเย็น ยามมันเดือน สิบเอ็ดหาเดือนหนึ่งนี่โอ้
เป็นยัง
งามมันเฮ้ย
โอ้เสือสิบเอ็ดเดือนหนึ่งนี่งามจังเหอะ
อืม
โอ้ได้หนาวๆอ่ะเนาะ
อืม
อืม นี่ครับเบิ่งไกลๆเบิ่งอะโอ้ใบบักสะระนันว่าซั่น หรือว่าผักน้ำนั่นเอง
งามไหลเด้
เอ
อ
อยังงามเลยนะ โอ้
ผู้ใดก็ว่าอยากได้ก็ติดต่อเอา
ติดต่อเอาเนาะโอ้เจ้าไข่บ่ทันแล้วนะเบิ่งส่งนะ เห็นบ่
ไม่แหละ
ส่งเขาบ่ทันแล้วเนี่ย
ไกลหึ่ง
ฮะ
ไกลหึ่งไทยมันน่ะ
ฮะส่งไปไทยเลยเหรอ
บอกไปตัวนี้ไปพะยานี่ไปไทยแล้ว
โอ้
โอ้ไปไทยน้อยๆนะ คนเฮาไปว่ามีสิไปกันเนี่ย
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวเขาว่ามีสิไปกัน
อืม
กินน้ำอ่า
อ่าอืมโอ้ตรงรีเอาไงอ๋อ
มันไปไสยาไปมันก็คือเด้คือภาคเหนือของเชียงรายใช่ไหมเลย
แม่อ่าอ่าอ่าแท้แท้แท้ โอ้มันเก็บได้โดนมาเนี่ยอยู่ได้ใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นหลายมื้อแล้วเนาะ
เออใส่ตู้เย็นก็ได้
อ่า โอ้ดีได้มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนได้เจ้า
มันเด็ดบ่ฮ้อน คุณเฮาก็ตกมื้อวันนี้
<laughs> เออตกห้ามาฮะโอ้ค่อยเปียกหมดเลยเมื่อวานนะ อืม แหมอันนี้เบะมาเป็นการเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ผักน้ำหรือผักสะระนัน โอ้งาม หอมหอม อร่อยอร่อยว่าซั่นเขาว่ามีประโยชน์หลายเด้อนะบ่พากันเนาะ
ไม่ล่ะ
โอ้เจ้าเฮ็ดมาโดนแล้วยังนะ
โอ้
เฮ็ดมาแต่รุ่นไหนนะรุ่นพ่อ
หาก็เฮ็ดประมาณได้สิบปลายปีนี่แหละ
เอาเหรอสิบปลายปี เอาแต่ก่อนเจ้าอยู่นี่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดที่ก่อนให้บูเฮ็ดได้ผักนี่นะ
เอาบ่มีให้เฮ็ดเลยดิมันขึ้นเองตามนำให้นำนอกอ่ะดิ
มันขึ้นน้อยห้องน้อยนึงแล้วมามันเป็นนานี่มันของเวียดนามเนาะเขาว่าเอามาจากเวียดนามผักนี่เหนียว
เอาเพาะเอา ฮะ โอ้ผักนี้มันมาจากเวียดนาม อืมเป็นผักต้นกำเนิดมาจากเวียดนาม
เออไม่ละ
โอ้โอ้โดยโดยโดย
กำเนิดมาจากเวียดนาม
อ่าอ่าอ่าอย่างนี้นี่เองโอ้มาจากเวียดนามโอ้โหแล้วก็เข้ากันนำมาแล้วก็มา
อืม
ขึ้นมาแพร่อยู่เนี่ยเนาะ
คือมาเพอยู่นี่
เออคนก็อ่ะกินมากกินกันเลยเนาะก็ทาดีเนาะโอ้
ที่เวียดนามเอามา
<laughs>
โอ้คนเดียวมักสุกเลยนี่
คนเวียดมากินเลยเนี่ยนะ
อืม
อ่าโอ้เจ้าไข่กลับแล้วสิบพันกี่ก็บ่แพงอะเนาะอันนี้ไข่ทรงหรือว่าไข่
ไข่อันไข่โซ่อันมือหนึ่งมัน
อะไร
มัน
ไข่ทรงกำเท่าไหร่
มันขึ้นกับราคาน่ะ
อ่า
มันบางช่วงมันก็ขึ้นแฮงบางช่วงมันก็ลดลงมานะ
อ๋อเป็นน้ำซวงดิ
ไม่ล่ะ
แต่ซวงนี่เด้ซวงนี่เท่าไหร่
ช่วงนี้มันก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วดิ
อืม
อันนี้ไข่ทรงกำแล้วเท่าไหร่
มันเป็นโล
เป็นโลโลเท่าไหร่ถ้าไข่
โลหนึ่งสองพัน
โอ้โลหนึ่งสามพัน
โลไข่ ไม่ล่ะ
โอ้ป่วยได้โลหนึ่ง
เอาเอาให้เจ้าเลยเด้มานี่
โอ้บ่ได้เอารถบ่ได้เอาไปเอาได้บ่โลบ่โลแพงได้
กินน้ำทาง โอ้ยจะน้อยไปกินเฝออยู่มึงคำบอกกินนั่นก็เอามากินน้ำ
เออ เออ โอ้เอาเอาโอ้อายใจดีให้มากำหนึ่งอ่า
เพราะว่ามันกินกำทางเด้กินข้าวกินน้ำเด้
เออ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 ได้ได้ไอ้โอ้ขอบใจขอบใจไอ้วันนี้บ่เฮียบ่เนี่ย <laughs> เออ
เอ๊ะตัวนั้นคนไทยก็มักสุกเลยนี่นะ
น่ะ
กินหอน
กินหอมแท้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 กินกับมันยังแล้วโอ้ไทยแซ่บไอ้บอกแล้วมันรถมันไปซ้ำหมดอะทิ่มพอดีกว่าอีฮอต
ฮะ
เดี๋ยวมันห้างพอดี
โอ้บ่เป็นหยัง
โอ้ขอบใจไอ้เอ้ยเสียดายนะ
ไปเที่ยว
ฮะ
ซำเหนือ
ไปเมืองเฮียมเอาเมืองเฮียมไปหนองเขียวอ้อมหนองเขียวเข้าหลวงพระบาง
มึงเฮีย โอ้ทางนั้นเขาก็ไปละ
อ่าเมืองเฮียมไม่ทางดีหรือวะ
อืม
ฮะ
ดี
ทางดีแล้วนะ
อืมเพราะว่าเขาเฮ็ดทางเมืองหลวงมาเลยมันคือคือมันจะดีเลยเด้
อ่า
ที่ว่า
อ๋อ
บ่มึง นี่สำเหนือนี่ไปโอ้บ่ค่อยดีเลย
บ่ค่อยดีโอ้บ่ไปแล้วตำเนิดค่อยไปหักเข้าเมืองเฮียมก่อนเลย
อืมทำเข้าเมืองเฮียนเลย
อ่าแล้วเมืองซ่อนเด้
ไม่ละไปเมืองเดียวเลยบ่เดียว
เมืองซ่อนนะอ่าเมืองซ่อนก็คือกัน
เมืองเฮียนที่ไปเมืองซ้อนจึงกลับขึ้นไปเมืองหลวงบางนี่นะ
เอาไปเอาไปเจอเมืองซ่อนเมืองเฮียมก่อนหรือว่าเมืองซ่อนก่อน
เมืองเฮียนก่อน
เมืองเฮียม
อืมไปเมืองซ้อน
แล้วก็เมืองเมืองซ่อน
อืม
อ๋อแล้วค่อยไปลงลงพระบางหนองเขียววนได้ดิ
น้องเขียวจะไปอันเมืองอัน น้ำบากนั่นแหละ
เมืองน้ำบากก่อนอ่าเอาเลย
อืม ไปไปน้ำบากก็ห่อหลวงบางแล้วแหละ
ไอ้เมืองเฮียมนี่เจ้ารวมอันเขามีอย่างแนวเนี่ยเป็น มีตาตาเที่ยวเจ้าเคยไปปะ
บ่บ่เคยเด้
บ่เคยไปเด้โอ้เมืองเฮียม
เคยไปเด้บ่ได้ไปเที่ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราเจ้าเห็นรู้จักบ้านเราปะ ที่ค่อยกำลังไปนะบ้านเรานะ
เออไม่ละตอนนี้ไปกับมันเรา
บ้านเราเขาว่ามีแบบลูกระเบิดอย่างไรเหรอเจ้ารู้จักปะ
เออมี
มันมันต้องเข้าไปในหมู่บ้านเขาปะ
บ่อยู่แคมทางเลย
อยู่แฮมทางเลยเด้
เออแคมทางเลยนั่นน่ะ
อ๋อแฮมทางก็เห็นเลยเด้
อืมแคมทางเลย
อ่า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 
เขาก็อยู่แค่แคมทางมันก็เขาก็มาเป็นคือลักห้อยนะ
อ่า หลักหัวเลยเด้โอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งเนี่ยยักเบิ้งนี่นะ
อืม
โอเคไอ้ไปล่างซะนะขอบใจขอบใจหลาย
เออขอบใจ <laughs> สวัสดีเด้อ
โชคดีครับโอ้ อันนี้เราก็ขอบคุณไอ้อย่างไอ้ไอ้ก็
ชื่อจันมีไซ
ไอ้จันมีใส่เนาะไข่ยักได้ผักผัก
พนาม
ผักน้ำนี่มาแวะตรงนี้ได้เลยมาสั่งลูกพี่ได้เลย
เออมาเวตับต้นเด้อ
เออไข่ยักได้ผักน้ำได้มาสั่งแกได้แกมีไม่อั้นมาสั่นวะ ได้เป็นร้อยโล
เออร้อยโลได้
ฮอตบ่ ร้อยโลถึงปะ
อืม
โอ้ร้อยโลไปถึงร้อยโลก็ได้ยักได้ก็มาสั่ง
บางมื้อก็ตักเป็นสองร้อยโลไปนะ
ว้าสองร้อยโลก็เอาเอาแล้วอืม สุดยอดสุดยอด ไปละไอ้
เออเข้าใจ
โอ้ยมวนเด้นะ
มาก็มาเว้มาเที่ยวนะ
แมนแมนไอ้แวะมาเลื้อนอ่ะ โอ้ วิวงามวิวงามหลาย นี่ก็ยังเป็นแปลงต้นอ่อนอยู่นะจ๊ะ ยังไม่เสร็จ โอ้ฝั่งโน้นก็เฮ็ดนาเฮ็ด ผักน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปลงไม่เยอะไม่เยอะ ทำผักน้ำไม่เยอะครับเออมันหนัก เราช่วยลูกพี่เขาก่อนนะเราเป็นคนที่ เออ
โอ้ขอบใจไอ้
เออ
ใจดี
ไอเออ แล้วเตล่าตามมาแล้วอีล่าถือกล้องตามมาแล้ว
เลยแล้วเนาะป้าเลยเจอแล้ว
เออ แล้วตามมาตามมา
เลยเจอกี่โลเจอกี่โลกันละ
ตามมาแล้ว
เจอโลเยอะ
เออนี่มา ตั้งกิโลแรกโลเนี่ย อ๋อสั่งกิโลกันป่ะ
บดไปเป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นนะเด้ออ๋อ อันนี้นะครับผักน้ำสดๆจากเมืองแปลกก่อนถึงเมืองคำวาสันตัว ใครอยากได้ก็มาแวะซื้อเอาเด้อ
ได้ครับได้สักคุย
เออ นี่ครับ
ถามว่าเราจากเม็ด
ขึ้นมาจะรู้
อ่าอยากได้จากเม็ด นับนิ้วขึ้นมา อยากได้จากเม็ด โอ้
เก่าแล้ว
ผมรู้แล้วเอาที่ให้ได้กับผมรู้เลยเอาจากเม็ดนะ เออ สิบโอ้เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกหกแล้วกัน เจ็ดเจ็ดแล้วก็ แปด แปดแล้วก็ เก้าเก้าแล้วก็ เอ๊ะใกล้ครบแล้ว ขอบใจขอบใจไปไป